ถ้าเราไม่บำเพ็ญสมาธิภาวนา เราจะไม่มีสติปัญญา ที่จะเห็นจิตเห็นอารมณ์แยกออกจากกัน บางทีเราเห็นถ้าจิตเราสงบเราเห็นแต่เราไม่สามารถที่จะทำลายกิเลสได้ เพราะเมื่อเราเห็นเป็นบางครั้ง เมื่อเราไม่ทรงสมาธิจิตกับอารมณ์ก็เป็นอันหนึ่งเดียวกันอีก ไม่สามารถที่แยกจิตออกจากอารมณ์ได้ จิตกับอารมณ์นั้นก็เป็นอันหนึ่งเดียวกัน เราต้องทำสมาธิจนจิตสงบและทรงสมาธิให้ได้ จากนั่งสมาธิไม่ค่อยสงบจนนั่งสมาธิสงบ จากเดินจงกรมไม่ค่อยสงบ จนเดินจงกรมสงบ จากอยู่ในอิริยาบถทั่วไปไม่สงบ ยืนเดินนั่งทำอะไรจิตใจไม่ค่อยสงบ พอนั่งสมาธิสงบ แป๊บหนึ่งเดินจงกรมสงบแป๊บหนึ่ง พอออกจากอิริยาบถนั่งออกจากอิริยาบถเดินก็ปล่อยจิตปล่อยใจไปกับความคิดไปกับอารมณ์ ความสงบก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลง จนความสงบนั้นหายไป จิตกับอารมณ์นั้นก็กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันอีก แยกจากกันไม่ออก เหมือนอยู่ในเหมือนมีบึงนึง บ่อน้ำมีบึงหนองน้ำ มีจอกแหน คุมอยู่เต็ม เราก็หินโยนไปก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆหน่อยเท่ากำปั้น น้ำก็กระเพื่อมจอกแหนก็กระจายออก แต่เราโยนไปครั้งเดียว เดี๋ยวจอกแหนก็เข้ามาคุมอีก ถ้าเราโยนก้อนหินลงไปเรื่อยๆจอกแหนก็กระเพื่อมขึ้นฝั่ง โยนไปเรื่อยให้ต่อเนื่อง อันนี้เมื่อเราบำเพ็ญสมาธิเรามีสติปัญญาเห็นจิตกับเห็นอารมณ์ แต่เราไม่สามารถทรงสมาธิ จิตกับอารมณ์นั้นก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันอีก แล้วต้องทรงสมาธิ นั่งสมาธิก็สงบเดินจงกรมก็สงบยืนก็สงบ เดินก็สงบทำอะไรก็สงบนั่นแหละเราทรงสมาธิ สงบในทุกๆอิริยาบถ จิตก็จะแยกจากอารมณ์ในทุกๆอิริยาบถ และมีสติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิต ก็จะเห็นกิเลสออกมาจากจิต ว่ากิเลสไม่ได้ทะลุมาจากหลังคาโบสถ์ ไม่ได้ทะลุมาจากใต้ถุนโบสถ์ ไม่ได้ลงมาจากท้องฟ้า ไม่มาจากดวงดาวไหนทั้งนั้น ถ้าสติเฝ้าดูจิต เห็นกิเลสที่เกิดขึ้นแน่นอน เพียงตาเห็นรูปหูดินเสียง กิเลสจะออกมาจากเสาเหรอ จะทะลุมาจากเสา ออกมาทะลุมาจากทางหน้าต่าง ตาเห็นรูปหูดินเสียง กิเลสออกมาจากจิตคือความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉย สติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิตก็จะเห็น เมื่อเราเห็นความพอใจเราอยากจะจัดการไหมล่ะอยากจะละไหมอยากจะทำลายไหม เมื่อเราเห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นเราอยากจะละอยากจะทำลายไหม ถ้าอยากจะละอยากจะทำลายสติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิต เมื่อเห็นความพอใจเกิดขึ้นก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงก็ปล่อยวางไปสิ เมื่อเห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงก็ปล่อยวาง ละปล่อยวางไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ แต่ถ้าเราขาดสติปัญญา ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจจิตก็วิ่งไปกับอารมณ์ เกิดความไม่พอใจจิตก็วิ่งไป นี่แหละจิตจึงกระทบความสุขและความทุกข์อยู่นั่น แต่เมื่อเราบำเพ็ญสมาธิภาวนามีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบัน สตินี้จะเห็นจิตเห็นอารมณ์แยกจากกัน เป้าหมายเราต้องการละความโลภ เมื่อเราเห็นความโลภก็พิจารณาละไปสิ ทางฆราวาสนั้นทำหน้าที่การงานก็เพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุข และมีปัญญาพอใจสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละรู้จักควบคุม ทางนักบวช สละการแสวงหาวัตถุสิ่งของทรัพย์ภายนอกมา กิเลสความโลภก็อยู่ที่จิต แม้มีเพียงบริขาร8มันก็จะออกมาเรื่องบริขารเนี่ย กิเลสยุบยับออกมาเรื่องบริขารอยากได้บริขารที่ดีๆสวยๆหรือปัจจัยสี่จีวรเครื่องนุ่งห่มอาศัยอาหารการขบฉันเสนาสนะ ยารักษาโรคต้องการดีๆหมดนั่นแหละเรื่องกิเลส แต่รู้จักคุมสติปัญญาต้องทัน ต่ออารมณ์ต่อความคิด รู้ว่ากิเลสตัณหาคือความอยากเกิดขึ้นต้องควบคุม ต้องทวนกระแสต้องทำลาย รู้จักดัดรู้จักแก้ไข อยากได้มากก็ไม่เอา เนี่ยฝืนแก้ไขแล้วแต่อุบายของแต่ละคนที่จะผลิตขึ้นมา